แล้วคุณล่ะคุณปกติแล้วเนี่ยคุณเชียร์เองเนี่ยคุณใส่ใจตัวเองหรือว่ามีคนใส่ใจ
อะไรฮะ นี่ไงอะมีคลิปเก่ง
เอ
มีคลิปเก่งเลยทีเดียว
อ ไหนดูใส่ใจซึ่งกันและกัน
คุณผู้ชายเขาช่วยขายของด้วยก็น่ารักคือตัวคริสตัลคอลลาเจนของชาเม่ตัวนี้มันเป็นตัวล่าสุด
อื ม ค่ะ อืม
ผู้สูงอายุเอ่ยหรือว่าสาวๆเอ่ยหรือคุณผู้ชายมันทานได้ทุกเพศอย่างคริสตัลคอลลาเจนเนี่ยมันมีถึง3สายพันธุ์ด้วยกันมีไตรเปปไทด์ไดเปปไทด์แล้วก็มีตัว
อืม อืม
type 2และที่สำคัญในตัวนี้ก็คือบวกวิตามินซีเข้าไปด้วยฉะนั้นและอีกคนหนึ่งที่เราจะลืมไม่ได้และแน่นอนดิฉันต้องให้เขาทานคุณหมาม้า
ค่ะ ค่ะ อ่า
สิ่งที่เราเห็นคือเขาไปวิ่งออกกำลังกายกับเราอะแล้วเขาโยคะได้อะไรประมาณนั้นแข็งแรงก็เป็นสิ่งที่ดีออกกำลังกายก็เป็นสิ่งที่ควรอยู่แล้วนะคะแต่ว่าทีนี้เรามาเสริมกันด้วยตัวนี้คุณบูมซึ่งชาเม่คริสตัลคอลลาเจนเนี่ยปกติมันเป็นซองพกพาแบบนี้ในกระป๋องมี30ซองใช่ไหมเขาจะใสมากๆเพราะว่าเขาไม่มีสีและเขาไม่มีกลิ่นและเขาไม่มีน้ำตาล
เออ ค่ะ ค่ะ ไหน ค่ะ อือหือ ค่ะ อ่า
ไม่มีอะไรใดๆผสมคือ pure มาก
นี่ไงละลายแล้วแป๊บเดียว
เนี่ยละลายคุณผสมอะไรก็ได้
อะไรก็ได้เลยกาแฟอย่างสมมุติว่าคุณแม่บูมเนี่ยชอบกินกาแฟทุกเช้า
เนี่ย อ่ะฮะ
แล้วคอลลาเจนมันไม่แบบว่าเสื่อมหรืออะไรอย่างนี้เลยใช่ไหม
ไม่เลยคุณและที่สำคัญนะคือมันไม่ทำให้รสชาติของอาหารคุณเปลี่ยนใดๆเลยเห็นไหม
อืม อันนี้คือใส่แล้ว
ใส่ละ อ่ะให้ดม
เออ
ให้คุณดม
เออไม่มีกลิ่น
คือมันเหมือนคุณทานน้ำเปล่าเลยค่ะคือ ล้างปากล้างปาก
คือไม่มีคือมันไม่ได้แบบบางทีเราจะกลัวว่าแบบคอลลาเจนจะมีกลิ่นหรือว่าจะไม่ละลายหรือเปล่าหรือจะอะไรหรือเปล่า
อ่ะฮะ ใช่ อ่ะฮะ และที่สำคัญน่ะแคลอรี่ก็เพียงแค่20แคลอรี่เท่านั้นไม่มีไขมัน
ค่ะ
0% เลยนะคะแล้วก็
อืม
0% น้ำตาลฉะนั้นแล้วไม่มีสารกันเสียไปอีก
อืม แต่เมื่อกี้เนี่ยเห็นที่ชงเนี่ยคือละลายน้ำได้ดีแน่นอนมันต้องดูดซึมเข้าร่างกายเราได้ดีอยู่แล้ว
เอาแน่นอนเลยเป็นซองสะดวกพกพาง่ายแบบนี้นะคะ
คือเห็นเป็นกระป๋องแบบนี้นะเป็นอย่างเงี้ยแต่ข้างในอ่ะคือเป็นซองเล็กๆเต็มไปหมด30 ซอง
ใช่ นะสะดวกมาก
พกง่าย เนี่ย
ถูกต้อง